คลิปนี้แม่จะพาทุกคนไปเที่ยวเวียดนาม สาม วัน สอง คืน ฟรีกับทีม zeeds ค่ะ เที่ยววันแรกแม่จะพาทุกคนไปที่ไหนกันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ เริ่มออกเดินทางได้ไมไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิประมาณตีห้าพอไปถึงก็ได้บรรยากาศแบบนี้ เป็นไงคะบรรยากาศอบอุ่นหรือเปล่าการมาเที่ยวของไม้คือพิเศษมากๆ ทั้งโค้ชทั้งเพื่อนร่วมทีมมาส่งกันใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้ไม้ก็อยู่ในเกตแล้วนะคะ รอขึ้นเครื่องค่ะทุกคน
จะขึ้นเครื่องแล้วค่ะทุกคน
ตรง
เอ้ยตอนนี้เราขึ้นเครื่องแล้วนะคะ
เก็บใบหน้าที่นั่ง และเปิดม่านหน้าต่างบังแสง
พร้อมบินไปเวียดนามแล้ว เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่เวียดนามนะคะทุกคน
กรุณาปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด หรือปรับเป็นระบบ
มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ กรุณางดสูบบุหรี่ร่วม
ถึงสนามบินดานังแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอรับกระเป๋าแล้วก็เตรียมตัวที่จะขนข้าวขนของขึ้นรถบัสไปรอเพื่อนๆกลุ่มสองที่คาเฟ่กันเลยค่ะ ถึงคาเฟ่แล้วค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่พวกเราจะนั่งชิลๆจิบกาแฟเวียดนามรอเพื่อนๆกลุ่มสองกันนะคะ บรรยากาศคาเฟ่ที่นี่ก็จะมีความเก่าแก่มีบรรยากาศของเวียดนามผสมจีนด้วยค่ะ พอถึงปุ๊บไมค์ก็ลองสั่งกาแฟอเมริกาโน่ที่เวียดนามดื่มเลย กาแฟที่นี่คือเข้มได้ใจมากๆค่ะทุกคน แต่ถ้าใครไม่ชอบกินกาแฟขมๆเข้มๆก็แนะนำให้เป็นกาแฟมะพร้าวนะคะ เพราะกาแฟมะพร้าวที่นี่เขาอร่อยมากๆ โอเค ไปกันต่อเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าโรงแรมนะคะ มันเป็นทางผ่านที่ทางไกด์จะพาพวกเราไปกินมื้อเที่ยงกัน พอเพื่อนๆกรุ๊ปสองมาถึงเราก็มุ่งหน้ามาทานอาหารร้านนี้กันเลยค่ะ
เราจะพาไปกิน ถึงร้านอาหารแล้วค่ะทุกคน
นี่ไมค์ก็พาชมบรรยากาศในร้านนะคะ ร้านเขาประดับไฟเยอะมากเลยค่ะทุกคน และเสิร์ฟแรกก็มาถึงค่ะ เป็นนึ่งอาหารทะเลซีฟู้ดนะคะ โอ้โห น่าทานมากๆ ถาดใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน แล้วเสิร์ฟต่อมาก็คือน่าทานมาก เป็นกุ้งทอดสมุนไพรนะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ พวกเราคือกินด้วยความหิวโหยมากค่ะ เพราะว่าเวลาตอนนั้นคือบ่ายสองกว่าจะได้กินมื้อเที่ยงค่ะทุกคน และพอนึ่งซีฟู้ดหมดนะคะ น้องเขาก็จะมาเสิร์ฟแบบเป็นเรือกระทงใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆหม้อสุกี้ชาบูบ้านเรานี่แหละ กินมื้อเที่ยงเสร็จแล้วเราก็มาต่อที่เรือกระด้งเลยค่ะ ที่นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คที่ถ้าใครมาดานังก็ต้องแวะนะคะ เพราะมันคือเอกลักษณ์ท้องถิ่นของที่นี่เลย มาดูบรรยากาศกันค่ะ
ข
อาจับคู่กันมาเลยครับ ขอสองท่านแรกมาเลยครับมา ลงมานี่เลยครับ
อันนี้เราลงเรือกระด้งกลาง
ทุกคนคือจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก คืออากาศที่นี่เขาแบบไม่ร้อนเนาะแม่เนาะ
ใช่ ใช่
อืมและนี่ค่ะพี่โซเฟอร์ของเรา
สวยงาม
ไฮ
พี่โซโซเฟอร์เราวัยรุ่นมาก
<laughs> พี่เขาไม่บ๊ายบาย อุ้ยอากาศดีมาก ข้าเจ้าเป็นสาวเวียดนามจ้ะ ทุกคนคือเวลามานั่งเรือกระด้งอ่ะเขาไม่ให้จับของการเรือชนกันเนาะ
อืม ไม่ต้องเชือกรัดอ่ะ
เออแล้วแบบ มือเราจะบาดเจ็บได้ดังนั้นนะคะเขาให้จับตรงนี้
จับจับของไม่ได้
วันนี้เรามาเที่ยวกับวัยรุ่นแม่อ้อยสาวพัทยา
สวยมากเลยบรรยากาศ
เดี๋ยวมาให้ดูบรรยากาศค่ะทุกคน
บรรยากาศล่องเรือกระด้งก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ชาวซีดก็คือตื่นเต้นมากๆ เพราะหลายคนก็คือประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต ส่วนไมค์กับแม่อ้อยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
แบบว่า
ค่ะ
จริงๆอ่ะน้ำมันจะมีที่ลึกที่ตื้นเนาะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเราใส่ชูชีพด้วย
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนก็ต่างตื่นเต้นแล้วก็ถ่ายรูปแชะรูปกันใหญ่เลยค่ะ โอเค เสร็จจากนั่งเรือกระด้งเราก็มาเที่ยวบ้านโบราณฮอยอันกันต่อเลยค่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหมไมค์ก็เปลี่ยนชุดอีกแล้วค่ะ เพื่อที่จะมาแชะภาพกับที่นี่ แล้วเราก็แวะไหว้พระไหว้เจ้ากันก่อนเลยนะคะหนึ่งกลุ่ม ไหว้พระขอพรเสร็จเราก็เดินไปถ่ายรูปตามมุมต่างๆ แล้วก็ร้านนี้นะคะ ที่มานี่ต้องแวะเลยค่ะ ใครไม่แวะร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงที่นี่นะคะ เป็นร้านน้ำสมุนไพรชื่อดังค่ะ เอาล่ะ ถึงเวลาที่เราจะพักผ่อนแล้วหลังจากเที่ยวกันมาทั้งวัน เปิดเข้ามาก็เซอร์ไพรส์มากๆ ทีมซีดให้อะไรมาดูสิทุกคน ต้องขอบคุณ Founder ซีดทุกท่านด้วยนะคะสำหรับทริปครั้งนี้น่ารักมากๆเลยตุ๊กตาชาวเวียดนาม และส่วนของวันนี้ไมค์ก็ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ Day สองกับไมค์พรุ่งนี้ไมค์จะพาทุกคนไปทัวร์บานาฮิลกันค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ